ใช้ออเดอร์เลยครับ
オーダー発動。
Magnolia ใน deck ครับ แล้วก็การ์ดเกรดสาม โอเค หลังจากนั้นพร้อมแล้วครับ ดูดิ
ライブチェック。クリティカルトリガー。
ดีอะเล่นกลางคืน
クリティカルトリガー。
โอ้ นี่ผมเล่นตอนห้าทุ่มนะครับแม่เจ้า
クリティカルプラス。いくよ。ファイト始めよ。
โอเค เจอไวมากนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่กับ Vanguard Dear Days นะฮะ ก็นะครับ ตาม character เลย เรามาเล่น Magnolia กันนะครับ ระหว่างรอ Masque นะ โอเค พี ซี เหมือนเคยเจอนะ เหมือนเคยเจอมาก่อน อ่า ปุ๊บ
スタンドアップ。
ผมตามหาตัว
ヴァンガード。
เอ่อ ride ประจำ deck นะครับโอ้เชี่ย
私のターン、ドロー。
ชิบหายแล้วคุณ ชิบหายแล้วคุณ
ライド。ターンエンド。
ผมลืมพวกไลน์ๆอย่างพวก
私のターンね。ドロー。
Magnolia ซะละ โอเค เทคครับ ปุ๊บ ทิ้ง
ライド。スキル発動。
เทคไลน์ๆครับ รอ ปุ๊บ โอเค โจมตีครับ
ヴァンガードにアタックだ。
กลัวเลยเนี่ย
ノーガード。ドライブチェック。
รึด โอ้ ได้แล้ว ตัวรับประจำเด็ก ไปแล้วทุกคน
ダメージチェック。
โอเคครับ พี จี อ่าเทคอันนี้บอกว่าถ้า
ターンエンド。私のターン、ドロー。
Lattice ไลท์ลงมาเปิด top card ถ้าเจอเกรดสองต่ำกว่าคอ ช่อง rear guard นะครับ ถ้าไม่ใช่เอาเข้า soul โอเค
ライド。
งั้นเราเลือกที่จะเปิด top card ก่อนแล้วกันนะครับ
スキル発動。
ตืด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 
オーダー発動。パワープラス。スキル発動。
อืม ไม่นะ การ์ดการ์ดมีแค่ใบเดียวเองนะฮะ โอ้ ไม่ใช่ใบเดียวเด็ก พี จี กูก็มี แม่ พี ซี
コール。
ตอนนั้นกูเจอแล้ว พี แอล อ่ะ เออ พี แอล พี ซี คนละคนกัน โอเคครับ
ヴァンガードにアタック。
อ่า
スキル発動。
ไม่การ์ดฮะ
パワープラス。
ไม่กะ เออ ไม่การ์ด ไม่การ์ด
ノーガード。ダメージチェック。
ทริกเกอร์
クリティカルトリガー。
เออ ตีไม่เข้านะเจอทริกเกอร์เข้า
クリティカルプラス。
ผมปล่อยเลย
パワープラス。
คิริคอล คิริคอล
Vanguard にアタック。
ไม่กล้าครับ
ノーガード。ドライブチェック。
trigger เข้า โอเค ตัวรับประจำ deck ผมขอเช็ค drop ครับแบบอู้คีออกมาสองแล้วนะทุกคน
ターンエンド。私のターン。ドロー。
โอเค เราทิ้งเป็นตัวรับประจำ deck เลยครับ
ライド。
ไป เช็คของเกรดหนึ่งก่อนปึ๊บ
スキル発動。
เปิด top ทำไม
スペリオルコール。
ไอ้สัตว์ อ่าเทคครับ ตัวรับประจำ deck ครับ อ่า soul blast หนึ่ง อ่า ถอด
スキル発動。
เอากลับเข้าใต้กองครับ draw พืชพืชโอเคได้แล้ว
コール。
ชื่ออะไรนะ กิโลสุราม อ่าหมื่นห้าโจมตีก่อนครับ
Vanguard にアタックだ。
Vanguard โจมตี กิโนซูล่า ใช่ไหม
ノーガード。
กิโนซูล่าสละได้แล้วแม่เศร้า
ドライブチェック。ダメージチェック。
โอเคครับ เราให้เขาเปลืองห้าพันไปก่อน
Vanguard にアタック。
ตึ๊ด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 
ノーガード。
แม่เศร้าโว้ย
ダメージチェック。ターンエンド。スタンドドロー。
ผมกำลังคิดแผนอยู่ว่าเอาไงดี
ライド。
ถ้าเรียกการผมถูกทำลายฮะ เอ๊ะ ไม่ใช่วิลิสต้าเหรอ
スキル発動。
เฮดช็อกก้าอะไรวะเนี่ย อ้าว
コール。
งงเด้
スキル発動。パワープラス。
มันคือตัวอะไรอ่ะอากาศวันเกิดคาร์บาหนึ่งเปิดท็อปเจ็ด
コール。スキル発動。パワープラス。
โอ้จำได้ละ ไอ้ที่มันได้ลบหนึ่งเรื่อยๆจำได้ละ
Vanguard にアタック。
ไม่กล้าครับ
ノーガード。
เดี๋ยวนะ เทคมันต้อง Vanguard เป็นเกรดสามปะ
ダメージチェック。クリティカルトリガー。クリティカルプラス。パワープラス。
อู้ คาร์บาโอ้เทคมันไม่จำกัดทุกคนว่า Vanguard เราต้องเป็นเกรดสาม
Vanguard にアタック。
อ่าอืมสองหมื่นหนึ่งไม่กล้าครับ
ノーガード。ドライブチェック。
เกรดตัวส้ม
ドライブチェック。
โอ้โหอะเดี๋ยวนะผมเห็นโกดโกดเขาใส่โกดมาด้วย
スキル発動。
โกดเขาจะชาร์จอ่ะอ่าเปิดท็อปเจ็ดโอเคครับมาดูกันนะครับ ไม่เจอ ใช่ไหม ไม่เจอไม่ได้ร้าย ถูกป่ะ ใช่ <laughs> มือดีเปิดได้
スペリオルコール。
คิริคอล
パワープラス。
อ๋อ ได้คอนะ อ๋อ ถ้าเป็น ถ้าไม่ใช่เกษาไม่คอลงมา สองหนึ่งสอง
Vanguard にアタック。
อ่า ฮะ ไม่กะครับ ถ้าไม่ได้ทริกเกอร์ผม
ノーガード。
อินเตอร์เซป โอเค
まだよ。ダメージチェック。ドロートリガー。パワープラス。
ไอสัตว์มือโคตรดี โอเค โอเคเลยฮะ
Vanguard にアタック。
มีเทคอะไรไหมเนี่ย
スキル発動。
สองพันตามจำนวน
パワープラス。
ไม่กะครับ
ノーガード。
ตีไหมครับ
ターンエンド。私のターン。
เฮ้ยสงสารนะ
ドロー。
โอเค อ่า ผม ทิ้งเป็นใบนี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวนะ ปึ๊บ กิโนซูล่า
Magnolia にライド。
โอเคครับ เกรด อ่า เกรด เกรดสองก่อน โซบลัสหนึ่ง เฮ้ย เดี๋ยว นี่ก่อน ปึ๊บ เอาเข้าโซครับ
スキル発動。
อ่า Magnolia พลังโจมตีเพิ่มห้าพัน
パワープラス。
นะครับ แล้วก็ เทคการ์ดไปนี้ โซบลัสเป็นตัวนี้
スキル発動。
วนลูปครับ วนลูป ทำอะไรกับมันได้บ้างวะ
スペリオルコール。
โอเค เปิดทริกเกอร์แต่ละใบนะมึง
コール。
โอเค ผมใช้ออเดอร์เลยครับ
オーダー発動。
ผมจะหา Magnolia ใน deck ครับ แล้วก็การ์ดเกรดสาม โอเค Magnolia ขึ้นมือนะครับ แล้วก็เปเปอร์เพนเอาลง rear guard
スペリオルコール。
แล้วก็สับกอง หลังจากนั้นพร้อมแล้วครับ โจมตี ไปเลย แมกโนเลีย
ヴァンガードにアタックだ。
กิโนซูล่าผมจะสามารถ อ่า โจมตีแล้ว boost ได้นะ
ノーガード。
เอ้ย ไม่ boost ดิ
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
เฮีย
クリティカルプラス。
มือกูดีเกินไปแล้ว
パワープラス。ドライブチェック。
โอเค โอเค
Magnolia でアタック。ダメージチェック。
เฮีย
ダメージチェック。
มืออย่างดีอะเล่นกลางคืน
クリティカルトリガー。
โอ้นี่ผมเล่นตอนห้าทุ่มนะครับแม่เจ้า
クリティカルプラス。パワープラス。
ไม่น่าเชื่อครับ เอาเลย Magnolia สกิล
Magnolia のスキル。
กิโนซูล่าครับได้พลังโจมตีเพิ่ม
パワープラス。
ห้าพัน เองเหรอ เอ่อ โจมตี <laughs> บรรยากาศครับ
Vanguard にアタックだ。
เกิร์บาร์ครับ
スキル発動。
พลังของ
パワ ープラス。
Paper Plane พลังโจมตีเพิ่มครับ ไปขวานะ อันนี้ก็จะการ์ดด้วย อ๋อ
インターセプト。
โอเค งั้นตัวนี้ Paper Plane ไปซ้ายโจมตี เอ่อ ข้างนี้ก่อน
リアガードにアタックだ。
กันเขา intercept นะครับ เพราะเขาการหมื่นห้ากับ intercept ก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีนะ หึ การ์ดเหรอ
ノーガード。
<laughs> เสร็จกู Paper Plane โจมตีครับ
Vanguard にアタックだ。
เดี๋ยว โอ้ trigger
ガード。
มือเขาน่าจะมี Persona Light หนึ่ง ตึ๊ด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 
ターンエンド。
จบ turn ครับ Paper Plane เข้า soul
スキル発動。
Draw card ปึ๊บ
スキル発動。
เข้า soul อีกครับ Draw card
私のターン、ドロー。
โอเค เดี๋ยวเราจะเคลียร์ critical ให้หมดเลยนะครับ รู้สึกมันจะเยอะเกินไปแล้ว มือมีสิบสองใบ <laughs> ถ้าผมชนะนี่คือดวงดี เพราะดวงดีอะนะ
コール。
ใช่ใช่ ดวงดีจัดจัด อันนี้รู้สึกมันจะโกงนะ skill มัน มันโกงมาก ผมจำได้แล้ว
コール。
ผมเคยแพ้มันอยู่
スキル発動。
แต่ไม่ ไม่แน่ใจว่าใช่คนนี้เปล่านะ ผมเคยแพ้เพราะไอ้ skill มันเปลี่ยน Vanguard นั่นแหละ โอ้โห my god นับ trigger ครับ สาม อ่ะ สี่ ห้า เอ่อ หก เจ็ด แปด
ペリオドコール。
เก้า trigger ผมออกมาเก้าใบนะทุกคน แต่ไงผมก็ได้เปรียบเพราะว่า Magnolia มัน ตันเขาไปห้า wave แล้ว ถ้า ride เป็น Elder เมื่อไหร่ก็
コール。
<laughs>
スキル発動。
เสียงผมเบาไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ แบบตอนกลางคืนแบบเงียบๆเลย <laughs> กระซิบก็ยิ่งเงียบเลยอ่ะ
Vanguard にアタック。
อ่า
スキル発動。
อะไรเฟรน
パワープラス。
เอ่อ สองหมื่นเจ็ด ผมการได้ หมื่นห้าพัน ครับ ตัดเลย
ガードだ。
ยังไม่คาบเส้นเลย ตัวอะไรอ่ะ น่าเล่นจัง คุ้นๆ ติดเฟรนเหรอ
Vanguard にアタック。
อ่า ผมทิ้งเป็น Elder เลยครับ Perfect Guard เหลืออีกหนึ่งนะ
スキル発動。
อืม ปึ๊บ
完全ガード。
Perfect Guard
ドライブチェック。ヒールトリガー。
ชิบหายแล้ว
パワープラス。
เอ่อ ถ้าผมลง Elder โอเค
ドライブチェック。
พี จี Heal Trigger แล้วตามด้วย พี จี เป็นอะไรที่แบบ
スキル発動。
ซีซาร์มาก Counter Blast ครับ อ่า เลือกจะ ride เป็น Drive ลบหนึ่งไหม ใบนี้เหรอ ผมยังงงๆอยู่เลย เพราะผมไม่มีนะตัวเนี้ย เพชรทันละค่า ดี พี อาร์ มันน่าจะอยู่
スペリオルコール。
ศูนย์สามอะผมไม่แน่ใจ
パワープラス。
ไม่แน่ใจ ยังไงผมปล่อยเลยแล้วกันนะฮะ
スキル発動。
ดันไปห้า damage เลยทุกคน
Vanguard にアタック。
พร้อมปล่อยมาก ไม่แก่ครับ
ノーガード。
เอาอีกแล้วนิสัยเสียมาอีกแล้ว
まだよ。ダメージチェック。オーバートリガー。
แม่เจ้า
パワープラス。
trigger ใบที่สิบ หรือเปล่าวะ โอเค
ターンエンド。
ในช่อง back row
スタンドアンドドロー。
มือโคตรเป็นใจเลย
これで終わりだね。呪核重点マグノリアエルダーのライド。
ride เป็น Magnolia Elder เช็คครับ เช็คครับ อ่า ปึ๊บ
スキル発動。
เข้า soul ครับ จากไอ drop นะครับ
パワープラス。
เอาเข้า soul พลังโจมตีของ Elder พลังโจมตีเพิ่ม
マグノリアエルダー。
หลังจากนั้น ปิ้วปิ้ว อ่า call เป็น Paper Plane
スペリオルコール。
หลังจากนั้นเราเคลียร์ให้หมดนะครับ
コール
อ่า counter blast เราใช้ได้แค่หนึ่งนะ หลังจากนั้น Paper Plane
コール
อ่า ใบนี้
コール。
โอเคครับ พร้อมแล้ว ไป Vanguard โจมตี
Vanguard にアタックだ。
Blitz Order ก็จะไม่เปลือง โอเคเฮียเขามีว่ะ
ブリッツオーダー。
แล้วก็มี พี จี หนึ่งนะ <laughs>
完全ガード。
นอกนั้นเกรดสามเกรดสาม
ドライブチェック。
เกรดตัวซ่อง
ドライブチェック。ドライブチェック。
<laughs> เหี้ย บอดสนิทสิใส่แน่ อ่า เมื่อกี้เขาเจอฮิวใช่ไหม อ่า กิโรซูล่าโจมตีครับ
Vanguard にアタック。
อันนี้สองหมื่นห้านี่หมื่นแปดแต่ครับเคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง
スキル発動。パワープラス。
สามหมื่นสามหมื่นแปดสองหมื่นสามสองหมื่นห้าโอเค
ノーガード。ああ、ダメージチェック。クリティカルトリガー。
โอเค
クリティカルプラス。
งั้น Paper Plane ข้างนี้ตี
パワー プラス。
rear guard ได้นะฮะ ผมจะ นี่ become นี่ when place โอเค ตีข้างนี้ครับ
リアガードにアタック。
ที่เหลือตีได้หมดนะ
ノーガード。
ตี Vanguard ได้หมด โอเค เพราะงั้นถ้าเขา พลังโจมตีเยอะไปก่อนครับ
ヴァンガードにアタックだ。
Paper Plane Perfect Guard เออ
ガード。
คีเออ คีก็ได้นี่หว่า <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับ เรามือหนามาก อ่าสองสามโจมตี
Vanguard にアタックだ。
<laughs> แต่จบ turn เราจะได้จั่วการ์ดสามใบนะครับ เพราะว่า Paper Plane หนึ่ง นี่สอง
ガード。
แล้วการ์ดใบนี้อีกกลายเป็นสาม จบ turn เราจะมีการ์ดสิบสามใบนะครับโจมตี
Vanguard にアタックだ。
เทคครับ โจมตีจากแถวหลังช่องกลางพลังโจมตีเพิ่มหนึ่งหมื่น
スキル発動。
นะครับ
パワープラス。
Perfect Guard
スキル発動。
ว่าแล้ว มือน่าจะเหลืออ่า Persona Light
完全ガード。
ว่าแล้วเชียว ถ้า พี จี ทิ้ง พี จี แบบนี้ผมว่าใช่แน่นอน
スキル発動。
เก็บ Persona Light ไว้ รอครับ โอเค
ターンエンド。
Paper Plane ครับ จบ turn เข้าโซ่
スキル発動。
รอ สิบสอง
スキル発動。
อีกใบหนึ่งก็สิบสาม
スタンドアンドドロー。
โอเค อ้าว ก็เก็บอะไรออเดอร์
コール。
เก็บตัวนี้เหรอ
Vanguard にアタック。
スキル発動。パワープラス。
อืม ไม่กะครับ ไม่กะครับ
ノーガード。まだよ。ダメージチェック。
ถ้าผมชนะนี่คือดวงผมดีด้วยนะ trigger เนี่ยแม่งเรียงกันเป็นตับเลยเนี่ย
スキル発動。
ชิ ชิ draw ใช่ไหม เออ
ヴァンガードにアタック。
ดวงดีซาด อ่า หมื่นหกครับ อ่า เขากัดด้วย over trigger ไปแล้ว งั้น หมื่นหก สองหมื่นหก มิดครับ
ガード。
เผื่อเขาฟุก
ドライブチェック。ドライブチェック。フロントトリガー。
โอ้
パワープラス。
สามหมื่นสะเอ้ย ไม่ใช่เด็กอันนี้มันเกรดสองโธ่เสร็จครับคาราบาสเปลี่ยนสลับ Vanguard ใช่ไหม
スキル発動。
อยากลองเล่นจัง ไม่มีกระตังซื้อ โอเค เขาได้เจอ เอ่อ นี่ตัวนี้
ペリオルコール。パワープラス。
<laughs> โอเค โอเค
スキル発動。パワープラス。Vanguard にアタック。
การ์ดครับอันนี้
ガードだ。
เพราะข้างนี้เรากาดไม่ได้นะ
Vanguard にアタック。
โอเค ไม่กาด
ノーガード。
เดี๋ยวผมประกาศ Final Turn อีกรอบนะครับไม่รู้
ダメージチェック。
ได้อีกรอบไหม ไม่ได้ โอเค
ターンエンド。
โอเค
私のターンね。ドロー。
โอเคครับ Elder
自覚重点 Magnolia Elder。
ไลท์เกตเสร็จครับ
Magnolia エル。
เอ่อ คอเป็น เจ้านี่
ペリオルコール。スキル発動。
เข้าโซครับ Elder พลังโจมตีเพิ่ม
パワープラス。
หลังจากนั้นเราโชว์ skill ขั้นเทพ
コール。コールだ。
ขั้นแรก โจมตี Vanguard ปุ๊บ ไม่ต้องเรียก End of Battle เหรอ งั้นตัวอื่นก็ต้องโจมตีก่อน ไปเลยครับ
Vanguard にアタック。
Elder โจมตี
ガード、ドライブチェック。ドライブチェック。
มันจบแล้วล่ะ การโจมตีหกที
ドライブチェック。
แกไม่สามารถทำอะไรมันได้หรอกนะ
ヴァンガードにアタック。
โจมตีครับ เตะครับเคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง อ่า เอลเดอร์
スキル発動。
อ่า ตีเข้าหมดเลยนะครับ เสริมให้ใบนี้
パワープラス。
และใบนี้ต้องโจมตีตัวสุดท้ายนะ
ノーガード。
ลาก่อน
ダメージチェック。
โอเค
私の勝ちね。
<laughs> Have fun เช่นกันครับ
よし。
โอเค สนุกมากฮะ แล้วนี่ก็คือ decklist ของผมนะครับ
どのファイターにする？
ไปดูกัน
どのデッキにする？
ซิวาฮอร์เน็ตบีทลอตเต้นะครับ เริ่มคูณสอง draw แค่นั้นเลยครับ แล้วก็เกณฑ์หนึ่งครับ อ่า ชาลีสนะครับ เป็นของซิวานบีทเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าถูก ride โดยเกสอง อ่า ลาติส ลาติส ลาทิส ลาไทส์ อ่า โอเค ก็เมื่อถูก ride โดยเกรดสองนะครับ จากในชื่อนะครับ เปิด top card ถ้าเป็นเกรดสองหรือต่ำกว่าก็ call สู่ช่อง rear guard นะครับ ถ้าไม่ใช่เอาเข้า soul แทน เทคในช่อง rear guard นะครับ ใน back row นะ บอกว่าพลังโจมตีจะเพิ่ม ห้าพัน นะครับ ถ้าโจมตีจากแถวหลัง โอเค แล้วไปตัวนี้ ราติส ครับ ถ้า Magnolia ride ทับการ์ดใบนี้นะครับ soul blast หนึ่ง เปิด top card แล้วก็ call สู่ช่อง rear guard นะครับ ถ้าไม่ใช่เอาขึ้นมือ โอ้ เออ ดีว่ะ โอเค ในช่อง back row นะครับ ถ้าโจมตี Vanguard จากช่องหลังก็ soul blast หนึ่ง พลังโจมตีเพิ่ม หนึ่งหมื่น จนจบ turn นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ จนจบ battle โอเค ต่อไปก็เป็น Magnolia โหดมาก ก็สิ ถ้าพูดเบายังไงก็ขอโทษทีนะครับ ก็ เสียงมันไม่ค่อยมี ไม่รู้เป็นหวัดหรือเปล่า โอเค Magnolia นะครับ Silva Beast King Magnolia เทคบอกว่าเมื่อจบ battle ที่การ์ดใบนี้โจมตีนะครับ counter blast หนึ่งเลือก rear guard นะครับ จนจบ turn สามารถโจมตีจากช่อง back row ได้ แล้วพลังโจมตีก็เพิ่ม ห้าพัน นะครับ ถ้าเปิดใช้งาน Persona Ride ใน turn นี้สามารถเลือก สาม rear guard แทนเลือก หนึ่ง ตัวได้นะครับ แต่เราจะไม่ใช้ Text Persona Ride นะครับ เราจะมาใช้นี่ Silva Beast Elder นะครับ โหดมาก เทคแรกนะครับ บอกว่าเมื่อเข้าสู่ช่อง Vanguard เสียงหลงเลยสัสเมื่อเข้าสู่ช่อง Vanguard นะครับ เลือกการ์ดจากใน soul หนึ่งใบ call สู่ช่อง rear guard ได้ เทคที่สองบอกว่า อ่า ถ้ามี การ์ดใน soul ที่มีชื่อ Magnolia นะครับ ก็ อ่า rear guard สามารถ intercept แล้วก็โจมตีจากช่องหลังได้ แล้วพลังโจมตีเพิ่ม ห้าพัน ด้วย โหดมาก เรียกได้ว่าถ้า ride ลงมามันจะกลายเป็น หก wave ทันทีนะครับ ก็ซ้ายขวาหลัง อีก สาม โอ้โห กลายเป็นโจมตี หก wave โหดมาก แล้วก็ตัวนี้ Paper Plane นะครับ อย่างที่รู้ๆกันผมเอามาโจมตีปุ๊บ เอาเข้า soul นะครับ เพราะมันเพิ่ม wave ให้กับ Magnolia ได้ดี แล้วก็ ไม่ว่ามันจะโจมตีจากแถวไหนอะนะ มันจะสามารถเอาเข้า soul ได้ แล้วก็ draw card เพิ่มด้วย โอเค ใส่มาสี่นะครับ แล้วก็กิโนซูล่านะฮะ เทคบอกว่าในช่องหลังนะครับ เมื่อการ์ดใบนี้โจมตี counter blast หนึ่ง เลือก rear guard ตัวอื่นนะครับ พลังโจมตีของการ์ดที่เลือกจะเพิ่มเท่ากับพลังโจมตีของกิโนซูล่านะครับ โหดมาก ใช้พลิกเกมได้เลย มันเห็นไหม ไอตาที่เจอกับบอทมันทำให้การ์ดใบนี้พลังโจมตีกลายเป็น หกหมื่น โหดเลย แล้วการ์ดใบนี้อัลฟินนะครับ อ่ากิโนโซล่าใส่มาสี่นะครับ แล้วก็อัลฟิน อ่าใส่มาสามเทคบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้โจมตี Vanguard นะครับ ถ้า Vanguard ติดชื่อ Magnolia การ์ดใบนี้พลังโจมตีเพิ่ม ห้าพัน ทุกๆสองเกรดสองหรือมากกว่านะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะเอาออกนะ เพราะว่าส่วนใหญ่เราก็เอา Paper Plane เข้านี่เนาะ โอเค น่าจะเอาออกดีกว่า งั้นตัวนี้ไม่แนะนำแล้วกัน เออเดี๋ยวอ่านเด็กให้มั้งอ่า <coughs> ถ้า Vanguard ติดชื่อ Magnolia แล้วก็การ์ดใบนี้โจมตี Vanguard นะครับ ก็พลังโจมตีเพิ่ม ห้าพัน ทุกๆเกรดสองหรือมากกว่า เอ๊ะ อ้าวหรือมากกว่า โอเค เอาเข้าแล้ว อ่า แล้วจนจบ battle นะครับ ถ้าการ์ดใบนี้พลังโจมตีเพิ่ม หนึ่งหมื่น จากผลของเอฟเฟกต์ตอนจบ turn ก็ bind ตัวเองทิ้งนะครับ แล้วก็ทำการ counter charge หนึ่ง soul charge หนึ่งนะครับ โอเค ใส่มาสาม แล้วก็ตัวนี้เป็นตัววอลลูปอ่า เพิ่มพลังโจมตีของ Vanguard นะครับ โก โกดอช เทค เทคใช้งานใน drop นะครับ อ่า เมื่อ Magnolia อ่า call สู่ช่อง ride phase นะครับ ถ้าใน soul มีซิลวานบีทเอ้ย ไม่ใช่ดิ เดี๋ยวนะ ถ้าใน soul เราไม่มีตัวนี้อยู่นะครับ ก็สามารถเอาการ์ดใบนี้เข้า soul จากใน drop ได้ แล้วก็เลือก Vanguard พลังโจมตีเพิ่ม ห้าพัน นะฮะ แถว back row โอเค การ์ดใบนี้ถ้าโจมตีจากช่องหลังก็พลังโจมตีเพิ่มหมื่นนะครับ แต่ถ้าใช้ในช่องหลังแถวกลางก็จนจบ turn ก็ retire การ์ดใบนี้ทิ้งตอนจบ battle เอ้ยตอนจบ turn แล้วก็ draw card เพิ่มนะครับ โอเค แล้วก็ตัวร้ายประจำ deck ผมใส่มาสามนะ แล้วก็ตัวนี้ N-Speak นะครับ Back Row ใช้จากช่องหลังนะฮะ การ์ดใบนี้พลังโจมตีเพิ่ม หนึ่งหมื่น แล้วก็ถ้ามี สาม rear guard หรือต่ำกว่า เอ่อ all rear guard ในแถวเดียวกับการ์ดใบนี้ ไม่สามารถถูกฝั่งตรงข้ามเลือกจากผลของการเอฟเฟกต์ได้นะครับ ใส่มาสามนะ แล้วก็ใส่เป็น Sentinel สี่ เลยนะครับ เพราะว่า Disorder กระจกเงาเราใส่ไม่ค่อยได้ เอ้ย ใส่ไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะ ride เป็น Elder เพราะฉะนั้นกระจกเงามันก็จะใช้ไม่ได้เนาะ แล้วก็ Critical ใส่มาสี่ เอ้ย ใส่มาเจ็ดนะครับ Draw สี่ แล้วก็ Heal สี่ แล้วก็ Forbido Surrogate นะครับ ใช้กับพวก Vanguard เป็นเกรดสี่นี่มันจะคุ้มมากเลย ก็คือผมจะเอามาเลือก Call Paper Plane แล้วก็เอา Elder ขึ้นมือนะ ถ้ามันขึ้นมือใน turn สามนี่คือมันเป็นอะไรที่ perfect มากเนาะ โอเค ต่อไปก็เป็น Over Trigger เป็น Idol Pharaoh นะครับ ผมชอบที่มันติดคีแล้วก็เอาการ์ดจากไอดอปขึ้นมือเนาะ มันโหดมาก โอเค ใครที่ชอบก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับ ลองไปจัดดูได้นะ สนุกดี ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า ไป